มันแบกอยู่บนมันแบก
สายไฟเดียว เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกพี่ เฮ้ยไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีตำรวจบนบกมาแล้ว หนีไปทำไม เฮ้ย
เป็นเจ้าของรถใช่ไหม
ไม่มีแรงวิ่ง
ภาพเหตุการณ์ขณะพันตำรวจโทสุภชัยสิริธรรม
กุญแจมา
สารวัตรสืบสวนตำรวจน้ำ 3 นำกำลังเข้าจับกุมแก๊งแมวน้ำจำนวน 6 คน
กุญแจรถอ่ะ กุญแจอยู่ไหน
ขณะลักลอบขโมยของบนเรือสินค้า
มานี่ เร็วๆ
ซึ่งจับกุมได้พร้อมของกลางเป็นข้าวสารกว่า 200 กระสอบ เรือเล็กและรถยนต์
มากุญแจขอกุญแจหน่อย
โดยก่อนหน้านี้ตำรวจน้ำได้รับการร้องเรียนจากเรือบรรทุกสินค้าว่ามีแก๊งแมวน้ำอาละวาดขโมยสินค้ายามค่ำคืนเป็นประจำ
ข้าว
โดยเฉพาะบริเวณริมตลิ่งตำบลบางกระสออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
วิ่งหนีไปละ
ทางตำรวจจึงซุ่มอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว และเมื่อแก๊งแมวน้ำลงมือ ตำรวจก็ได้แสดงตัวเข้าจับกุม ก่อนนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป